สวัสดีนะครับ คลิปในวันนี้จะพามาดู ต้นอินทผลัมต้นใหม่ของเรานะครับ ที่ปลูกลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้เนี่ย มันจะเป็นต้นที่พิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ย กำลังจะปลูกแบบ เป็น เรื่องเป็นราวนะครับ เป็นทางการหน่อย ก็คือหมายถึงว่า ปลูกแบบหวังผลหน่อยนะครับ ก็คือ เราใช้ ต้นที่เป็นต้น เนื้อเยื่อนะครับ เป็นต้นเนื้อเยื่อที่ซื้อมาจาก สวนนะครับสวนปีชานี่เองนะครับ ที่เราไปถ่ายคลิปกันมานะครับ แต่ว่าจะขออภัยนิดนะครับ เพราะว่าอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในตะข่ายอีกทีหนึ่งนะครับ กันพวกไก่แล้วก็พวกหมาต่างๆนะครับ ที่จะมา รังแกต้นก็ได้นะครับ ต้นนี้ก็ เป็นต้นที่เราไปอนุบาลนะครับ ไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ มาสักระยะหนึ่งนะครับ จนกระทั่ง ต้นค่อนข้างที่จะมีใบเป็นใบแฉกๆออกมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ เอามาให้พ่อปลูกต่อไปนะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับ มันก็เป็นใบแฉกออกมานะครับ เนี่ยครับ เยอะ เยอะขึ้นมากแล้วนะครับ นี่ ต้นก็ประมาณหนึ่งแล้วครับ ต้นที่เป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อมันก็จะ ไม่ใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่เป็นเพาะเม็ดนะครับ แต่ว่า มันก็จะหวังผลได้นะครับ ว่าตัวนี้เขาเป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวในสวนเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการนะครับ หาต้น ที่เป็นตัวเมีย มาเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่าต้นตัวผู้เนี่ยเราค่อนข้างเยอะมากแล้ว มีหลายต้นแล้วครับ นี่เป็นต้นแรกนะครับ ที่เราจะลองแบบลงหลุม ปลูกดีๆเลยนะครับ เป็นต้นที่ เราคาดว่าอีกประมาณสัก3ปีนะครับ ไม่เกิน3ปีเนี่ย เขาน่าที่จะออก เป็นดอกตัวเมียออกมาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา เกสรตัวผู้มาผสมนะครับ แล้วก็ให้ได้เป็นลูกออกมานะครับ ก็จะไม่ได้ทำ เยอะมากหรอกครับ ก็จะทำแค่ แบบว่าให้พอมีนะครับ แค่นั้นเองครับ ไม่ได้กะว่าจะทำใหญ่โตมากมายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาฝาก นะครับ เป็นเกี่ยวกับข่าวสารในสวนไทรใหญ่นะครับของเรา นะครับ ข่าวสารทางการเกษตรนะครับ เดี๋ยวพอต้นเขาใหญ่มากกว่านี้ก็จะเอาไอ้นี้ออกได้นะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ